โอ้ย อินโดจีนองค์นี้ทำไมมันเนื้อมัน สะท้านสะเทือนเข้าไปในโสตประสาทของคนชอบพระผมอย่างผมแท้ดอ นี่แหละครับ พระสมเด็จที่ เอาเนื้อสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้มาทำ ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ เหรียญเงาะถอดรูป เวลาผมใช้ผมก็ตั้งนะโมสามจบ อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะและก็ท่องอิติปิโสวิเสเสอิสิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสเหรียญเตี้ยที่ใช้อยู่ อ้าวเหรียญเงาะ ถอดรูป อ่ะ เอาให้20 เหรียญเหรียญละ 1,200 บาท เหรียญเงาะถอดรูป อ่ะ นะเอาไป 1,200 บาทมีให้20 เหรียญคือแท้แน่ เอาแค่นั้น ครับ 1,200 บาทมีให้20 เหรียญเอาเหรียญเงาะถอดรูปคือตอนนี้ต้องบอกครับว่า จะหวงวัตถุมงคลทั้งหมดก็เราเป็นคนหวงนะเพราะผมทำไมผมจึงใช้ผมใช้พระที่ผมอยู่ในพิธี ผมรู้ว่าเสกยังไงทำยังไง มวลสารอะไรใช้แล้วใช้ดี นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ เหรียญเงาะถอดรูปวิชาเงาะถอดรูปก็เงาะผมหยิกๆตัวดำๆ พอถอดรูปมาแล้วเป็นชายหนุ่มรูปงามร่างทอง อ่ะเงาะถอดรูป เหรียญเนื้อพิเศษเนื้อเงินอย่างเงี้ยมหาละรวยเงินเหรียญเงาะเนื้อเงินหมดตั้งแต่ตอนที่เสกเสร็จแล้วครับ เอานี้ไหมล่ะ เอากิ่งที่หลวงพ่อ วัดถ้ำขุนแผนเขียนยันกลางอากาศไหมล่ะ เอากิ่งที่หลวงพ่อวัดถ้ำขุนแผน จานไม้มงคล9 ชนิด เพื่อจุดเป็นเชื้อเพลิง นะ หลวงพ่อเสกบริกรรมคาถาก่อนจุดไฟและหลวงพ่อเขียนยันกลางอากาศแล้วก็ตอนเทพระเกจินั่งปลุกเสก4 มุม อ่ะเอากิ่งไปใช้กันกิ่งที่หลวงพ่อ แล้วหลวงพ่อจานแผ่นให้ด้วยนะ หลวงพ่อจานแผ่นให้เทด้วยผมอัดวิดีโอให้หมดนะแล้วหลวงพ่อเขียนยันกลางอากาศ วิชาเขียนยันกลางอากาศ นี่ครับ อุดผง เอาไปใช้กัน คนที่ได้ไปใช้ ผมมองว่าดีอ่ะเพราะไม่มีใคร เอามาขายเลย
เงียบหมดเก็บเงียบหมด
เนี่ยไม่มีใครขายเลยกิ่งเนี่ยหลวงพ่อเขียนยันกลางอากาศหลวงพ่อเจิมในไม้มงคล9 ชนิดจุดเป็นเชื้อเพลิง นะครับ นี่หนึ่งถุง เอาราคาให้ทุกคนไปใช้ได้เลย นะครับ เฉพาะถุงนี้นะ จะเอา2 องค์3 องค์5 องค์เอาไปแจกเพื่อน เพื่อนเราแย่ๆมาขอยืมตังเราเอานี้ไปให้ใช้ยิ่งดีนะเอาองค์ละ800ใครเอาพิมพ์ปิดไป นะองค์ละ800 บาท ผมไม่ได้ทำวัตถุมงคลแล้วผมปฏิญาณกับตัวเองแล้วก็ประกาศไปแล้ว กิ่งรุ่น2วัดถ้ำขุนแผนผมได้มา1 องค์ ครับ
เอาไปรวมได้ให้ครบพระในชุดนึงอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ เก็บรวมชุดเลย
นะฮะอ้าว เลข8น่าจะสวยนะ องค์ละ800เอาใครเอาพิมพ์ปิดไปนี่ หลวงพ่อ ลงจากกุฏิมาตอนกลางคืน นั่งหน้าโบสถ์หลวงพ่อจาน ไม้มงคล9 ชนิด นะครับที่หน้าโบสถ์หลวงพ่อจุด นะฮะ ไฟให้และหลวงพ่อก็เขียนยันกลางอากาศให้คือรุ่นนี้ นี่นะครับรุ่นนี้ ก็ของวัดถ้ำขุนแผนทำเพิ่มไม่ได้ พอให้กลับไปทำก็ไม่รู้ว่าจะได้ความศักดิ์สิทธิ์เท่าเดิมหรือเปล่า ผมว่าอันเนี้ยเป็นวัตถุมงคลของขุนแผนที่ยังถูกนะถูกที่สุดแล้ว
ชนวนเหรียญดวงเหมือนเดิม
ถูกที่สุดแล้วอันเนี้ย นะครับถูกที่สุดแล้ว นะอ้าวที่ยังสามารถนะ จับต้องใช้กันได้ตอนนี้ นะครับโอเคเพื่อนๆนะฉะนั้นใครที่อยากได้วัตถุมงคลน้ำขุนแผนเอานี้ไป ไฮไลท์ค่ำคืนนี้คือ เหรียญพ่อเฒ่าอินเทวดา อ่ะใครอยากได้ เหรียญ นะพระครูวินัยธรรมอิน อ้าวนี่2473เหรียญพ่อเฒ่าอินเทวดา โอ้โห ใครอยากได้กด9มา คืนนี้ อ้าวกด9มา จัดเหรียญนี้ให้ก่อนเลยไฮไลท์ค่ำคืนนี้เลย สวยๆ2473เก็บได้สภาพนี้ต้องยอมเขาฮะ3 นาที ถ้าท่านไม่แน่จริงชาวบ้านไม่ตั้งฉายาท่านต่อท้ายด้วยคำว่าเทวดาครับ กรรมฐานพลังจิตของท่านตาทิพย์รู้ทุกอย่างเห็นทุกอย่าง วัดสัตนาถถ้าท่านอยากเป็นเจ้าอาวาสท่านเป็นได้ก่อนเพราะจิตอีก แต่ท่านไม่เอาในลาภยศครับ โหเหรียญนี้ต้องบอกว่าสวยมากครับ2473จะ100 ปีแล้วดูฮะเก็บกระไหล่เดิมๆได้แบบนี้ 50,000นี่5 ปีแล้วมั้งครับ2473เหรียญพ่อเฒ่าอินเทวดา เหรียญนี้ ต้องบอกว่ายอมในความสวยจริงครับ พระราชบุรีอ่ะคุณไม่ต้องกลัวหรอกฮะเหรียญเก่าอ่ะเดินสนามไม่เจอแล้วครับ แล้วคนที่ อยากได้พระราชบุรีที่พร้อมจะจ่ายตังค์ซื้อแพงอ่ะ เยอะมาก เก็บโชว์ เก็บให้ชนะ เก็บเป็นเงินออม เก็บให้คนจดจำชื่อเจ้าของเหรียญที่สวย เหรียญนี้ตอบโจทย์นักสะสมได้ครับ หัวกระไหล่สวยจริงเหรียญนี้ เม็ดไข่ปลาไม่ขยื่น การแกะบล็อกสดคมกริบ นี่ราคายังถูกกว่าเตาปลดหนี้ปี36อีกเพราะ
ตอน
เนี่ยฮะ
37,000 บาทนะคะ
เหลือเวลาอีก15วิ เอาว่าใครที่นะอยากเก็บเหรียญที่เก็บแล้วชนะอมตะพุทธคุณสุดยอด พระที่พลังจิตสูงๆอ่ะกายหยาบท่านไม่อยู่พลังจิตกายทิพย์ท่านก็ยังอยู่ครับ โอ้โหเห็นราคาแล้ว โอ้ยอยากจะบ้าครับ โอ้เหรียญนี้
ปิดที่พี่พิสิทธิ์นะคะ 40,000 บาทค่ะ
คุณไม่ต้องหาแล้ว จริงๆ2473พ่ออีเหรียญเป็นล้าน คุณไม่ต้องหานะ2473พ่ออีเหรียญเป็นล้านพ่อคงนี่84ตั้งทีหลังเหรียญนี้11ปี ตอนนี้โอกาสเป็นของคนที่มีเงิน และพร้อม และใจถึง ที่จะได้พระเครื่อง อมตะเหล่านี้ไว้ในครอบครอง โอ้โหนะฮะ เหรียญพศตรงเนี่ยเอาว่า เจอไม่ถึง10เหรียญนะเหรียญพศตรงนี้ไม่เจอแล้วครับ เอาว่าดูไลฟ์สดทั้งประเทศอะ เดินศูนย์พระเครื่องใหญ่ทั้งประเทศเจอกันไหมล่ะครับ อันนี้น่าจะปู่นาค นะครับอ้าวถุงนี้ปู่โต๊ะ พอคูณ อ้าว ชุดสมเด็จเนี่ย ผมขอคัดออกก่อน นี่ชุดผ้าเหมา มีปู่โต๊ะด้วยมีอะไรด้วย พอปานคลองด่านเหรียญย้อนยุคอ่ะหมดถาดเนี่ยเอาไป 3,000 หมดถาดเนี่ยเอาไป 3,000เจ้าของบ้านก็เขียนหมดเลยว่าวัดอะไรบ้างเอาหมดเนี่ยเอาไป 3,000เอา
พี่พิสิทธิ์ปิด
พี่พิสิทธิ์ปิด 3,000 บาทอ่ะหมดถาด โอ้ส่องพระกันเพลิดเพลินนะครับ ผมชอบนะเจ้าของบ้านนะเขาทำบุญมาเนี่ยแล้วก็เขียนทั้งหมดว่าที่ไหนบ้างที่ไหนบ้างเนี่ยครับ เนี่ยเจ้าของบ้านเขียนไว้หมดเลย ก็อย่างเยอะ อ้าว รูปปูสุก พระเอียเสกละแบบนี้ เขาตะเขา อ่ะหมดนี่ เขาเขียนมาซะเยอะขนาดนี้เอา 4,500 4,500 บาท
พี่ไพรัตน์ปิดค่ะ
พี่ภัยรัตน์ เนี่ยอย่างเงี้ยเอายังไงก็เกินคุ้มอ้าว โอ้นี่พี่พงจันทร์ไม่ทัน รูปพ่อปู่ฤาษี ไปบูชากัน รูปพ่อเนื่อง นี่เอาไปบูชากัน เขียนว่าอะไร โกวิโทภิกขุ หลวงพ่อเนื่องฉายานะครับโกวิโท บานนี้บานบูชาเอา 4,000 เหรียญหลายหลายหมื่น อ่ะรูปนี่หายากกว่าเหรียญมีแปะไว้ที่บ้าน บ้านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองมีแปะไว้ในร้านค้าเพราะเนื่องเขาเด่นเรื่องหวยนะเรื่องโชคลาภ นะใครที่เอารูปไว้ที่บ้านก็จะถูกหวยบ่อยทำอะไรก็จะเฮงบ่อย และหลวงพ่อเนื่องท่านจารเองเนี่ย ยิงสุดยอดอ่ะ บอกไอ้เจ้าโอให้เอา2 อันเนี่ย นะ ผมถามจริงๆฮะ เราเช่าเหรียญกันหลายหมื่น อันเนี้ยผมเช่ามา 3,500 เมื่อเย็นเลย แต่รูปพ่อเนื่อง อย่าคิดว่าเช่า แล้วต้องเอาไปขายได้ อยากจะบอกว่ารูปแบบเนี้ยติดไว้ที่บ้านติดไว้ที่ร้านค้า นะจะถูกหวยต้องบอกแบบนี้ อ่ะให้เจ้าโอเอาไปใส่กรอบให้พี่หน่อย ส่วนถุงนี้ เอาเท่านี้ แฟนเพจก็เดี๋ยวใส่ไข่ปลาก่อน
ปิด5,000ครับ
แม่
พี่ชู
ผมกำลังจะบอกว่าบอได้แล้วเดียว สมเด็จตาโล่เล็กพร้อมตลับ พระท่ากระดาน3องค์ ระฆัง118 ปีพร้อมกล้อง อย่างเยอะอ่ะ ก็ผมเช่ามา 4,000 เนี่ยเอาอะไร1,000 เดียวพี่ ดีเลยแน่นอนอ่ะไป ถุงนี้ โอ้ยมี25 ศตวรรษมีปู่ทวด โอ้เยอะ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  เยอะ มีสมเด็จโตมีสีพึ่ง โอ้ปู่ทวดเยอะด้วย
สมภพผิดค่ะ
ครับ
เป็นพี่สมภพนะคะ
ถุงนี้ 7,000 บาทยังเยอะองค์ละ1,000 7 องค์ก็เกินแล้วครับ มีแหวนพ่อโตบางพีด้วย 5,000ใครได้ลูก
7,000
5,000พี่ชูศักดิ์
พี่ชูศักดิ์ได้ครับ นามายาเหรียญกอนี่เพราะสด วัดเกาะลอยนี่เหรียญปี1กว่าปู่ยิ้ม เจ้าเจ็ดพ่อเปิ้ล โอ้เอา นะครับถุงนี้
พี่ทวีปิดค่ะ
พี่ทวีผิดรายการนี้ก็ 7,000 เอากำไรพี่ทวี1,000 เดียวนะครับ รายการนี้พี่ทวีโอ้พี่ทวีปิดนี้ได้พระ หลักยอดนิยมอย่างเยอะถุงเนี้ย จริงๆครับพระสังกระจาย ดีดีดีถุงนี้ดีมากปู่ทวดก็เยอะครับ ไล่ขิงเนื้อนวะปิดตาแม่ น่ารักน่าลุ้นเชียววงนี้ครับ ในมือเนี่ย เอา 2,200 กำไรบางๆพี่ปิยนัท
ปิยนัท
พ่อขอมพุทธโคดม นี่ พระอุตมะ เหรียญรอหนึ่งเนื้อเงิน รอหนึ่งเนื้อเงินก็ 2,000 แล้ว นะพ่ออุตมะ ด้วย นี่พระพุทธโคดมขนาดห้อยคอขนาดจิ๋ว แจ๋วแหววเป็นใครนะ
พี่ปิยนัท
พี่ปิยนัทครับ
พ่อของหนูเก็บ
เนี่ยพระผางอาจารย์ฟั่นเก็บไปพี่ ไหนดูซิว่าผมเหลือพระอะไรอีกจากเมื่อวาน ใครมีสมเด็จหลังตาแผ่นดิน เอามาให้ผมเช่านะ อยากมีเยอะๆสมเด็จหลังตาแผ่นดิน ใช้ดีจริงโอ้ เพราะรายการผมเพราะกลวยถูก ใครก็มารายการผมหมดอ่ะ เฮ้ยอันนี้ เราเรียกท่านว่า พระอรหันต์แค่เห็นรอยยิ้มท่านก็จะได้ขึ้นสวรรค์นะ หลวงปู่คำแสน วัดสวนดอก ดูเนี่ยเขาบอกว่าแค่ได้เห็นรอยยิ้มท่านเหมือนได้เห็นรอยยิ้มพระอรหันต์จะไม่ตกนรก ถ้ามีปิดตาด้วยเพิ่งรู้นะครับเนี่ย นี่ไง คือต้องบอกว่าพระบ้านหนึ่งอ่ะเขาจะไม่มีองค์เดียว ถ้าเขาทำบุญมาจริงอ่ะนะ เนี่ย คู่เนี้ย เอา 2,000 คู่นี้เอา 2,000 เขาบอกแค่ได้เห็นท่านยิ้มเห็นเหมือนเห็นรอยยิ้มพระอรหันต์จะไม่ตกนรก ว่าถ้ามีพระปิดตาด้วยเพิ่งรู้นะครับนี่ ก็เล่นพระมาไม่เคยได้ แต่จำหน้าท่านได้โอ้หลวงปู่คำแสน
พี่วิจิตรคุงค่ะ
พี่พิสิทธิ์คุงครับ แต่พอบอกว่าได้เห็นรอยยิ้มท่านเหมือนได้เห็นรอยยิ้มพระอรหันต์ อยู่วัดปราสาทนี่ครับ หลวงปู่ทวดและปราสาทบุญญาวาส นี่น่าจะปู่เทียมวัดกษัตริย์ตา นี่ ศิษย์วัดประดู่ทรงธรรม กระไหลทอง ก็ ออกจากวัด แพงกว่าธรรมดา เห็นไหมฮะ เนี่ย พระหลวงปู่สุขวัดห้วยเสือดูคนโบราณเขาใช้กันเนี่ยครับ เนี่ยพระหลวงปู่สุขวัดห้วยเสือดูคนโบราณนี่คือปู่สุข เสกแบบชัดเจนประวัติการสร้างชัดเจน เจ้าพระยาปริยธรรมธาดาแพรตรลักษณ์เป็นผู้จัดสร้าง นะโดยขอให้หลวงปู่สุขช่วยเสกพระและเอาบรรจุไว้ในกรุเจดีย์5ยอดวัดห้วยเสือ ทำปี2462อันนี้ชัดเจนสุดๆ
25เท่าไหร่ครับ
25พระพุทธศตวรรษเหรียญนี้ เดี๋ยวขอส่องก่อน เอา 1,200 1,200เหรียญละ 1,200 กับ 1,300 พี่นิ้งหน่องปิด 1,200 1,200 กับ 1,300 ครับ 1,200 กับ 1,300
พี่พานุวัฒน์ปิด1,300ค่ะ
พี่พานุวัฒน์ปิด 1,300 อ้าวแอดมิน 1,200 กับ 1,300 แยกกันดีนะลูก อันนี้ 1,300เป็นไงแขนใหญ่ อ้าว สวย ห่วงลีเพราะสร้างจากบล็อกกระสาบสิทธิการ สวยเอา 6,500 เนี่ย25พระพุทธศตวรรษ นะถ้าเกิดว่าบล็อกเจอทั่วไปแขนจะเล็กอันนี้แขนใหญ่บล็อกเดียวกับเนื้อเงินเนื้อทองคำอันนี้จะทำน้อย นะ25พระพุทธศตวรรษถ้าจะเก็บ เหรียญอาร์มบล็อกลงกระสาบให้ชนะก็ต้องบล็อก แขนใหญ่ เดี๋ยวว่างๆแยกให้ดูว่าแขนใหญ่แขนเล็กต่างกันยังไง หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ที่สุดแล้วเก่งมากนะ
ที่
ครับ
ยาก้อยค่ะ
พี่ยาต้อย นะครับ เนี่ยเก็บแบบนี้ผมบอกเลยนะให้คุณเก็บพิมพ์นี้คือเก็บแล้วชนะครับ
ขอแบ่งปู่ทวดค่ะ
ขอแบ่งปู่ทวด วัดปราสาทเป็นหนึ่งวัด นะครับ แท้แท้ล่ะพระบ้านนะแต่เอาว่าฟอร์มแบบเนี้ยในกลุ่มเขาเล่นกันไม่ได้ นะพี่อย่าเอาไปเลยนะเอาแบบที่ดูแล้ว เหมือนที่เขาขายกันดีกว่า พระสร้าง 84,000 องค์ จับองค์หนึ่งมาเล่น เป็นองค์ครูพระกดมือ 84,000 เหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนฉะนั้นไอ้ที่เหมือนองค์ที่มาเล่นจะมีสัก 4,000 อีก 80,000 ก็ถูกตีเกไป เอาว่าพระเอาพระที่เข้าใจง่ายกันไปดีกว่าเลยที่เข้าใจยากอย่าเอาไป แต่สำหรับผมกล้าแขวนไหมผมกล้าแขวนแน่นอนข้างในมีเม็ดขาวๆนะที่เป็นเนื้อของบางขุนพรหม นะครับแล้วองค์นี้โรยแร่เยอะ เนี่ยเม็ดขาวๆเนี่ย คือเนื้อของพระบางขุนพรหมปี 2500 นะครับแร่ที่เอามาใส่เป็นแร่วัดเขาเขียวพ่อแทนเอาไปให้ อันนี้มันสมเด็จสร้างเขื่อน95นี่ครับ เฮ้ยอันเนี้ย สร้างเขื่อน95อ่างทองเนี่ย โอ้ไม่เจอตัวจริงนานแล้วครับ เขาก็เล่นกันหลายหลายหมื่นนะ แบบนี้แท้ไร้ข้อกังขาไอ้คือแท้แบบนี้ แท้ไหมเพื่อนๆ เนี่ย95สร้างเขื่อน ส่องแล้วคือแท้เป็นแบบนี้นะปัจจุบันที่เห็นกันบางอย่างบอกใช่เนี่ยยัดเข้าสร้างเขื่อนยัดเข้าสร้างเขื่อนก็ยังไม่กล้าจะจ่ายตังค์แต่แบบเนี้ย สบายใจ แต่แบบเนี้ยสบายใจว่างั้น โหใครที่เล่น นะวัดเกตสร้างเขื่อนมา โอ้ย อินโดจีนองค์นี้ทำไมเนื้อ สถานสะเทือนเข้าไปในโสตประสาทของคนชอบพระผมยังผมแท้ดอก นี่แหละครับพระสมเด็จที่ เอาเนื้อสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้มาทำ ไม่ได้เอาพระท่านมาบดนะ เอาผงที่สมเด็จโตท่านเสกไว้อะมาทำ แจกสงคราม นะช่วยคนในภาวะที่บ้านเมืองเกิดสงครามปี85
รูปพ่อกวยเท่าไหร่คะ
มีรูปพ่อกวยด้วยเหรอ ใช่เหรอ อ้าวอันนี้ก่อนเนื้อจัดจ้านแหมไม่ใจจริงไม่อยากจะขายถูกเลยเอาว่า100 ปีที่องค์เป็นแสนอะ มวลสารไม่เข้าเส้น หน่อเนื้อเชื้อวัดระฆัง แบบ อินโดจีน85เนี่ย โอ้พี่พงศวัสดิ์อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ ผมไม่เคยได้วิจัย เอาว่าผมไม่รู้แล้วกัน แต่สมเด็จเนี่ยถ้าดูเก่าเป็นก็จบแล้วโอ้แต่องค์นี้จัดจ้านจริง อ่ะคุณมาส่องนะ คุณมาส่อง95กับ85กัน95อันนี้องค์หลายหมื่นสร้างเขื่อน กับ85อ้าว องค์เนี้ยเนื้อจัดๆแบบเนี้ยเขาชอบไปแกะเป็นชิ้นส่วนของพระสมเด็จบางขุนพรหม แบบนี้แกะแล้วขายได้หลายตังค์ องค์นี้เอา 5,500 ใช่
พี่จูนโฟนค่ะ
พี่จูนโฟนคือแบบเนี้ยคุณแขวนขึ้นคอตัดตลับเพชรไม่ต้องอายใคร เนี่ยคือพระที่ใช้เนื้อสมเด็จโตที่ท่านเสกไว้ทำไว้เหลืออยู่โอ่งนึงอะ ในวัดระฆังอะเอามาทำพระแจกช่วยคนตอนภาวะเกิดสงครามปี2485เนี่ยปีเดียวกันอันนี้พิมพ์ปกโพ แต่แบบนี้บาทลึกกินใจแบบนี้ เอา 4,000 เนื้อเดียวกันปี85เหมือนกัน คุณเห็นไหมเนื้อหนุกนุ่ม สไตล์บางขุนพรหม เนี่ยทำไมถึงเหมือนบางขุนพรหมก็เขาสูตรสมเด็จเหมือนกัน เนี่ยหนึกนุ่ม ไม่มีสมเด็จวัดอื่นหนึกนุ่ม ถ้าทำคนละพิธีคนละครั้งก็คนละเนื้อพี่นิ้งหน่อง นะครับได้ไป ส่วน95สร้างเขื่อนองค์นี้ เอา 14,000 แล้วกัน 14,000 บาท 14,000 บาท
อันนี้95ใช่ไหมคะ
สร้างเขื่อนอ่างทองสมเด็จยอดนิยม ครับพี่ชายโคกหม้อ นะสมเด็จยอดนิยมให้เขาไป เนี่ย ใช่ถ้าพูดจริงๆนะสมเด็จอินโดจีนก็เนื้อคล้ายกับ ขุดสระปู่เผือกอะ